ครับมาดูต่อในเรื่องเศรษฐกิจนะครับ สมัยรัตนโกสินทร์ ก็แบ่งเป็นสามช่วงนะตอนต้นสมัยปฏิรูปแล้วก็สมัยประชาธิปไตย นะครับในสมัยตอนต้นนี่ช่วงรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สามนะครับ รัชกาลที่หนึ่งก็ยังเป็นการสร้าง กรุงอยู่นะครับ การการพัฒนาบ้านเมืองอยู่ในสมัยรัชกาลที่สองจะเป็นทูตที่ชื่อจอห์นคอฟอร์ด นะเข้ามานะครับติดต่อค้าขาย นะมีการพยายามที่จะขอให้ยกเลิกการผูกขาด การค้าของพระคลังสินค้า นะพระคลังสินค้านี่คือเป็นผู้ผูกขาดนะครับต่างชาติจะซื้อของในประเทศก็ต้องมาซื้อกับพระคลังสินค้านะครับ สินค้าที่อยู่ในประเทศก็ต้องเอามาที่พระคลังสินค้าเป็นตัวกลาง นะ สมัยรัชกาลที่สามก็จะเป็นสนธิสัญญาเบอร์นี่ นะครับสนธิสัญญาเบอร์นี่ นะก็มีการ แลกเปลี่ยนสินค้ากันนะครับซื้อขายแต่ก็ยังมีการผูกขาดอยู่นะ แต่ว่ารายได้ทางเศรษฐกิจ นะก็จะเป็นคล้ายๆกับอยุธยานะครับคือการเก็บค่าผ่านทางที่เรียกว่าจังกอบ นะเก็บอากรเก็บสวยเก็บฤชา ฤชาก็เป็นธรรมเนียมนะครับมีเพิ่มขึ้นมาคือเงินผูกปี้คำนี้นะครับ นะเป็นเก็บเก็บค่า เขาเรียกว่าเก็บภาษีกับชาวจีน นะชาวจีนเริ่มอพยพเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีการผูกข้อมือด้วยเชือกป่านสีแดง แล้วก็หยอดด้วยข้างนะ ก็จะเขาเลยก็เขาก็เลยเรียกว่าเงินผูกปี้นะ มาดูหน้าต่อไปนะครับ ก็มีสรุปย่อๆว่าเศรษฐกิจสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นก็ยังใช้เงินพดด้วงเป็นหลักนะ แล้วก็มีลักษณะ เหมือนสมัย ธนบุรีอยุธยามาสมัยปฏิรูปนะครับอันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลง ที่สำคัญของประเทศเรา เซอร์จอห์นเบลริง นะครับเซอร์จอห์นเบลริง เข้ามาทำสนธิสัญญานะครับชื่อสนธิสัญญาเบลริง นะก็คือ มีการเสียเปรียบนะครับเสียเปรียบในด้านของการควบคุมคนที่จะเข้ามาในประเทศเรา นะในด้านการตัดสินคดีต่างๆก็ ต้องให้สถานกงสุลอังกฤษเป็นผู้ตัดสิน แล้วก็บีบบังคับนะครับให้ลดภาษี นะ นะอันนี้เป็นรายละเอียด นะครับ โดยรวมก็คือเขาได้สิทธิพิเศษหลายๆด้าน นะแล้วก็ได้ลดภาษีด้วยนะครับในหน้าหน้านี้นะหัวข้อนี้ค่าธรรมเนียมต่างๆ นะการค้าต่างๆก็คือ ได้คือในสนธิสัญญาเบลริงนี่ก็จะผูกมัด หลายๆด้านที่เราเคยมีอิสระนะ ก็ทำให้ เขาใช้คำว่าเป็นสนธิสัญญาที่ ไม่เท่าเทียมกันนะเป็นสนธิสัญญาที่เอาเปรียบ นะโดยเฉพาะเรื่องของการตัดสินคดี นะครับแต่ก็ยังไงเราก็มีการพัฒนานะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าสนธิสัญญานี้บังคับให้เราเปิดประเทศ เปิดประเทศหมายความว่าต้องส่งสินค้าไปขายให้เขา นะสินค้าหลักๆก็จะเป็นข้าว นะข้าวนี่ก็เลยส่งออกเป็นอันดับหนึ่ง นะในสมัยนั้นนั่นเองรายได้ก็เข้ามาเยอะ นะครับมาตรฐานสากลก็เริ่มเข้ามานะตั้ง ตั้งโรงกษาปณ์ผลิตเหรียญนะเริ่มมีการผลิตธนบัตร นะมีการตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์เพื่อควบคุม นะ สินเรื่องของการแลกเปลี่ยนการระบบเงินตราเนี่ยให้เป็นมาตรฐานสากล นะในยุคหลังสองสี่เจ็ดห้านะครับ ก็เราก็ยกเลิก สนธิสัญญาเบลริงได้ นะแต่ก็มีผลกระทบด้านเศรษฐกิจค่อนข้างสูงเหมือนกันนะการส่งออกสินค้าก็สะดุด นะเนื่องจากว่าช่วงยุคต้นๆตอนช่วงนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงสงครามโลก นะ มีสงครามโลกก็สินค้าขนส่งไม่ได้นะครับนะไปโดน ไปผ่านสมรภูมิรบเขาก็อันตราย นะรายได้ก็ลดลง นะ แต่ก็ รัฐบาลในช่วงสองสี่เจ็ดห้าเป็นต้นมานะก็มีระบบเศรษฐกิจที่เป็นระบบที่ให้ความเสรี นะมีต่างชาติเข้ามาลงทุน นะคนในประเทศก็พัฒนาตัวเอง นะเป็นบริษัทเอกชน นะลงทุนค้าขาย นะครับ สำหรับ บ้านเมืองก็มีความก้าวหน้าในลักษณะของระบบทุนนิยมนะเขาใช้คำว่าทุนนิยมนะครับ ทำเป็นเสรีประชาธิปไตย มีช่วงต้นๆก็จะเป็น เรื่องของนโยบาย คณะราษฎรที่เข้ามา ยึดอำนาจจากรัชกาลที่เจ็ดนะครับโดยท่านปรีดีพนมยงค์เนี่ยในหัวข้อเนี้ย หน้านี้นะครับ ได้นำเอา รูปแบบการพัฒนาเศรษฐกิจที่ให้ประชาชนทุกคนเนี่ย มีส่วนร่วม นะในการที่จะมีรายได้ ต่างๆนะซึ่งในช่วงนั้นกระแส คอมมิวนิสต์มันมีอยู่ทั่วโลก นะครับแล้วก็ทิศทางของคอมมิวนิสต์เนี่ยก็จะมุ่งเน้นที่ประชาชนคล้ายๆกัน ในเค้าโครงเศรษฐกิจของท่านปรีดีพนมยงค์เขาก็เลยตีความว่าเนี่ยมีแนวโน้มไปในทางคอมมิวนิสต์ นะว่าให้ให้ เศรษฐกิจไปจนถึงระดับประชาชนทุกคน มีส่วนร่วมเนี่ย นะก็เลยตกไปนะครับตกไปในช่วงแรก นะในช่วงต่อมาคือสมัยจอมพลป.นี่จะเป็นค่านิยมด้าน ด้านชาติชนชาติที่เขาเรียกชาตินิยม นะให้ใช้สินค้าไทย นะมีคำขวัญว่าไทยทำไทยใช้ไทยเจริญ นะเงินทองก็จะอยู่ในประเทศเราไม่เสียเปรียบดุลการค้าที่สำคัญในข้อนี้ครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ นะที่มีเพลงร้องกันนะครับในสมัยหนึ่งว่าพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุม นะมีที่มาจากอันนี้ครับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นะฉบับแรกในปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยสี่ แล้วก็มีอายุ ทุกๆประมาณห้าปีนะจนถึงปัจจุบัน นะครับก็ฉบับที่สิบสอง นะ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะก็ติดตามไปนะครับมันจะมี ข้อสรุป นะในช่วงท้ายเนี่ย ก็คือประเทศเราเนี่ยเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่นี่หมายถึงอะไรก็คือค่าเงินของเราอ่อนค่าลง เอาไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินต่างชาติเงินดอลลาร์เงินสหรัฐเนี่ยนะเงินปอนด์ของอังกฤษพวกเนี้ย มันต้องใช้เงินเงินบาทเนี่ยเยอะขึ้น นะ อ่อนค่าลงมันคือแบบนี้นะครับหนึ่งเหรียญสหรัฐจากแลกได้ยี่สิบห้าบาทก็ต้องแลก ถึงสี่สิบห้าสิบบาท เนี่ยมันทำให้ กำลังการการชำระเงินเนี่ย ที่จะต้องชำระเป็นเงินดอลลาร์เนี่ย มันแบกไม่ไหวแบกรับไม่ไหว นะอธิบายยังไงดีย่อๆนะย่อๆให้เข้าใจง่ายๆเลยคือคือเรามี ข้อตกลงว่าจะใช้เงินจ่ายเงินซื้อของเขาหรือใช้หนี้เขาหนึ่งล้านเหรียญ นะ ในในช่วงเวลานั้นเนี่ย หนึ่งหนึ่งเหรียญมีค่ายี่สิบห้าบาท หนึ่งล้านเหรียญก็ต้องเอาเงินยี่สิบห้าล้านไปแลก นะครับ แต่เนื่องจากว่าเรามีกำลังทุนที่จะใช้หนี้เขาไม่พอ นะมีการหยิบยืมมามีการมีข้อจำกัดในการจะต้องจ่ายเราก็เลยต้องยอมให้ค่าเงินบาทลอยตัว เพื่อที่จะตรึงสภาพเศรษฐกิจให้อยู่ นะครับค่าเงินบาทจากดีที่จากเดิมที่ยี่สิบห้าบาทแลกหนึ่งเหรียญดอลลาร์เนี่ย ก็ลอยไปจนเกือบถึงห้าสิบบาท หนึ่งเหรียญดอลลาร์เปลี่ยนค่าเป็นเงินห้าสิบบาทเกือบเกือบห้าสิบบาทจากเดิมแค่ยี่สิบห้าบาท เป็นหนี้เขาล้านหนึ่งต้องเอาเงินยี่สิบห้าล้านไปแลกก็เปลี่ยนเป็นต้องหาเงินถึงห้าเกือบห้าสิบล้านไปแลก ก็วิกฤตก็ล่มเลย นะเศรษฐกิจตรงนี้นะครับแล้วก็ในช่วงเวลานั้นรัฐบาลก็จำเป็นต้องพักชำระหนี้แล้วก็หากู้ยืมจากหน่วยงานทางการเงินสากล เพื่อเอามาชดเชยวงเงินจำนวนนี้ นะครับแล้วก็พยายาม ผัดผ่อนนะส่งแล้วก็หมุนเปลี่ยนแลกเปลี่ยนสินค้าต่างๆนะครับให้กลับมาสภาพดี นะแต่ว่าที่ จากเหตุการณ์นี้ก็พระพระ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ก็เลยพระราชทานหลักเศรษฐกิจพอเพียงเอามาให้ นะครับแล้วก็นำใส่ไว้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติด้วย นะหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็คือ ให้พอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกัน นะรู้สึกจะอยู่ในเนื้อหาของวิชาหน้าที่พลเมืองด้วย นะครับใช้จ่ายแต่พอประมาณจะใช้จะจ่ายอะไรต้องมีเหตุผล นะไม่ใช่ในบำรุงค่านิยมตนเองนะจนฟุ่มเฟือย นะครับมีภูมิคุ้มกันก็มีเงินสำรองเอาไว้ นะสำหรับเวลาฉุกเฉิน นะมีการทำประกันอะไรพวกนี้นะครับโดยที่จะต้องศึกษาหาความรู้ในการใช้จ่ายในกรอบสามนี้ นะอย่างรอบคอบอย่างระมัดระวังใช้ความรู้เพิ่มเติม ในการต่อยอด นะครับโดยที่จะต้องถูกกฎหมายครับ นะ ถูกต้องตามหลักคุณธรรม ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดศีลธรรมนะในการทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ นะครับโดยที่ยืนอยู่บนพื้นฐานของการพัฒนา นะทุกๆด้าน นะในภาพนี้มันเขาเขียนสามหัวข้อพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันเนี่ย แล้วเขาก็วงเป็นสามวงก็เลยเรียกว่าสามห่วงนะครับ นะพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกัน แล้วก็ ต้องอยู่ในเงื่อนไขคุณธรรมกับเงื่อนไขความรู้ก็เลยเรียกสองเงื่อนไข นะครับที่สำคัญที่ไม่ได้พูดเมื่อกี้คือเรื่องนี้ครับหลักศาสนาพุทธไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปทางสายกลาง นะครับก็เลยเรียกรวมว่าสามห่วงสองเงื่อนไขนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูต่อนะครับใน หัวข้อต่อไปสังคมและวัฒนธรรมนะครับก็ในเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็สรุปว่า อย่างนี้นะ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับนำมาใช้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติในช่วงสมัยหลัง นะแล้วก็ทำให้เราสามารถควบคุมระบบการจ่ายใช้จ่ายต่างๆ นะส่งเสริมโครงสร้างพื้นฐานให้กับประชาชน นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเกษตรทฤษฎีใหม่ ในเรื่องของการรู้จักพอประมาณ ในการใช้จ่ายนะครับการมีภูมิคุ้มกันที่ดีการมีเหตุผลในการใช้จ่ายในการลงทุนต่างๆนะก็ทำให้ประคับประคองแล้วก็วิกฤตเศรษฐกิจก็คลี่คลายนะแล้วก็ค่อยๆเริ่มมีการพัฒนาตามระบบ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะรวมอยู่ใน แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติจนถึงปัจจุบัน นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาต่อในหัวข้อต่อไปนะครับด้านสังคมและวัฒนธรรมนะสวัสดีครับ